ปาร์ตี้วันเกิดพริตตี้ จับผู้ร่วมงาน ห้าสิบสาม ราย มีคนติดโควิดอยู่ด้วย ตำรวจวุ่น เสี่ยงทั้งโรงพัก จากการสอบถามพันตำรวจเอกคทาวุฒิธานีรัตน์ ผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ เผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นจริง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปจับกุมกลุ่มวัยรุ่น ที่มั่วสุมบ้านหลังหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งมีวัยรุ่นจำนวน ห้าสิบสาม คนปาร์ตี้กัน และได้ควบคุมตัววัยรุ่นทั้งหมดมายังฝ่ายป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่ เพื่อทำการสอบสวนอย่างละเอียด และได้ทำการบันทึกลายนิ้วมือ และให้ประกันตัวไป เนื่องจากเป็นช่วงแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และมีจำนวนมากไม่สามารถคุมเอาไว้ได้ทั้งหมด ซึ่งมาทราบภายหลังว่าหนึ่งในผู้ต้องหาติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องในวันนั้น รีบไปตรวจหาเชื้อ ซึ่งผลออกมายังไม่หมด บางส่วนผลออกมาแล้วไม่ติดเชื้อ ซึ่งทางตำรวจสภ.หาดใหญ่ มีมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้ออย่างเคร่งครัด และมีการฉีดทำความสะอาดฆ่าเชื้อห้องควบคุมขังอย่างต่อเนื่อง